ที่พักน้องทุกคนใช่ปะ ซึ่งวันก่อนอะ เฮ้ย เฮ้ยลุงโจเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยลุง ไปมามา ใจเย็นลุงใจเย็นตีผมทำไม ตีผมทำไมครับ ไล่ผมมาแกไล่ผมมาแกอ๋อพูดไม่ได้พี่ มันจะเป็นพ่อน้องลิ้นดำเปล่าวะทุกคน ผมว่าใช่โอ้ยโอเคครับใจเย็นผมไม่เป็นโจรผมไม่เป็นโจร เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น มันแกคิดว่าผมเป็นโจรหรือเปล่าวะมันเป็นพวกโจรมาจับเด็กหรือเปล่าอย่างนี้ทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะทุกคนครับผมก็ ห่างหาย ไปกับเด็กลิ้นดำมานานมากทุกคนนะก็ไม่ได้มาเป็นค่อนข้างเกือบอาทิตย์ละไม่เจอน้องทุกคนนะก็อยากจะกลับเข้ามาหาน้องกลับเข้ามาเยี่ยมน้องอยากรู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมหรือว่ามีอะไรให้เราจะให้เราให้ช่วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยน้องยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าผมจะพาพี่ทุกคนนะพี่ FC ทุกท่านเลยที่ติดตามผมอยู่ไปเยี่ยมเด็กลิ้นดำหรือว่าน้องลิ้นดำ กับเพื่อนนะทุกคนนะส่วนมากเจอน้องอยู่กับเพื่อนมากกว่า แล้วก็เคยเจอพ่อน้องครั้งเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลยทุกคนนะ เจอที่น้ำตกที่เคยพาคนป่าไปอยู่ทุกคนนะเป็นน้ำตกร้าง แล้วก็จากนั้นไม่เคยเจอพ่ออีกเลยทุกคนนะพ่อน้องอ่ะ โอเคพี่ๆไม่เสียเวลาดีกว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะผมก็มีเป็นพวกขนมน้ำไปเยี่ยมน้องทุกคนนะเขาจะให้น้องกินแล้วก็นั่งกินกับน้องทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีพี่นะฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราทีเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหนึ่งช่องทางแล้วก็ฝากพี่ทุกคนดูคลิปอย่ากดข้ามโฆษณาทุกคนนะก็เป็นอีกทางที่ support เราแล้วก็ทำให้เรา มีแรงผลักดันในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคนนะไปพี่ไปเยี่ยมเด็กลิ้นดำกันไป ไปทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วทุกคนนะผมก็ ตัดมาที่ทางเข้าบ้านหรือว่าที่พักของน้องลิ้นดำเลยเพราะว่าคิดว่าถ้าถ่ายยาวเกินไปหรือว่าทีมเดิมซ้ำๆพี่ๆคงจะเบื่อคงจะไม่อยากดู ไม่รู้ว่าน้องอยู่หรือเปล่าทุกคนตอนนี้ผม ภาวนาลุ้นขอให้เจอน้องนะทุกคน แล้วก็ น้องตั้มเพิ่งจะ จับโจร ตรงแถว ที่เด็กดินดำอยู่ทุกคน มันมีโจรป่านะน้องตั้มเพิ่งจะจับโจรส่งตำรวจไปไม่นานทุกคน ถึงยังไง โอเคทุกคนเหมือนผมจะมาถึงแล้ว จุดที่ เป็นที่พักน้องทุกคนใช่ปะ ซึ่งวันก่อนอะ น้องดีใจมากที่เจอเราทุกคนนะ เรามาเจอน้องพอดีตอนที่น้องหนีพวกนายพรานมา เสียงปืนดังลั่นเลยพี่ ไม่มีใครอยู่หรอ ผมไม่เจอใครเลยพี่ สวัสดีครับ หนู หนูไปหาของป่าหรือเปล่า หนูอยู่นี่ปะหนู น้อง น้อง หนู หนู น้องไปไหนทุกคน หรือว่า น้องจะเป็นอะไรไปบอกว่าทุกคน น้อง กระเพาะโอยา หนู ไปไหนของเขาอะ ไปหาของป่า ก็คอยน้องจะเป็นอะไรไปทุกคนนะ คิดว่าน้องน่าจะไปเที่ยวป่ากับเพื่อนหรือเปล่า นี่ผมอุตส่าห์เอาขนมน้ำมาเผื่อน้องกินกับผมนะ เสียงอะไรวะ หนูอยู่นี่ป่ะหนู อยู่แถวนี้ไหม เฮ้ย เฮ้ยโจเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไป โอ้ยตีผมทำไม ลุง ลุงปล่อยผมปล่อยผม เฮ้ยลุง ลุงปล่อยผม ใครวะ ใครวะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยลุง ไปมามา ใจเย็นลุงใจเย็นตีผมทำไม ตีผมทำไมครับ ไล่ผมอะแกไล่ผมอะแกอ๋อพูดไม่ได้พี่ มันจะเป็นพ่อน้องลิ้นดำบอกว่าทุกคน ผมว่าใช่โอ้ยโอเคครับใจเย็น ผมไม่ได้เป็นโจรผมไม่เป็นโจร เออ ทำไมให้เข้ามาที่นี่อะ ผมมาหาน้องอยู่ไหนน้องน้องกับผู้เดี๋ยวพูดกันเลยเดี๋ยวพูด อะไรวะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น มันแกคิดว่าผมเป็นโจรหรือเปล่าวะมันเป็นพวกโจรมาจับเด็กหรือเปล่าอย่างนี้ทุกคน ลุงใจเย็น ลุงใจเย็น ลุงใจเย็นครับ ฟังผมก่อน ฟังผมก่อน ผมมาหาน้อง ผมไม่ทำอะไร ผมจะเอานี่ขนมมา ขนม ไม่ฟังเลย แกไม่ฟังเลย กู ใจเย็นครับ ใจเย็น โอ้ นี่เด็กอยู่ไหนเด็กอะ โอ้ เขาเลยนะ พูดเขาเลย ไม่ให้ผมเข้าไปทุกคนนะ แกบอกแกให้ออกไป ไม่รู้ลูกแกไปเก็บ แกไปเอาลูกแกไปไว้ที่บ้านหรือเปล่า ไม่ให้ออกมาหรือเปล่า เพราะว่าอันตรายหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ น้อง น้องอยู่ไหน เฮ้ย ผู้ซอเขาเลย ผู้ซอ ผู้เขาเลย ผู้เขาเลย คุณโจ แกไม่ให้ผมเข้าไป ผมต้องให้แกแบบไว้ใจผมก่อนทุกคน ผมไม่มาทำอะไร ผมเอาของมาให้น้องทุกคนนะ โอ้ ใจเย็นโจ ลุงใจเย็น ลุงใจเย็น นี่มาให้ นี่ กินได้นี่ อังที่ได้โย เมื่อกี้อังโย ใจเย็น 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 โอ้ โย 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 ผมไม่มาทำร้าย เมื่อกี้หมดหน่อยสิ นี่คือที่อังเชอ โย เหมือนแกจะระแวงผมนะ ผมจะลองถอยไปก่อนให้แกเข้ามาเอาดู แกจะเข้ามาเอา ผมจะไม่อยู่ใกล้นะ เดี๋ยวแกไม่ไว้ใจผม โอ้ แกพูดไม่ได้ทุกคน แกพูดไม่ได้พี่ แกเหมือนน้องนะทุกคนนะ แกต้องเหมือนแบบเป็นคนลิ้นดำแล้วมี เป็นใบ้ตั้งแต่ที่เกิดทุกคนนะ แต่หูเหมือนจะได้ยินอยู่ โย พี่จะพูดอัง พี่จะพูดอัง ให้ลูกกิน ให้ลูกกิน เข้าไปคุยข้างในได้เปล่า ไปคุยกันข้างในได้เปล่า กินไข่นะเฉพาะเทีย หมอจ้องกันที เดี๋ยวพูดเก็ตสักเลย เสีย ได้เปล่า ไม่รู้แกไว้ใจผมหรือเปล่านะ ได้เปล่ามึงโจ้ ไม่รู้แกไว้ใจหรือเปล่า แกให้ผมเข้าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ย ไข่เสีย โย เมื่อกี้ดะ อ๋อ ไม่มี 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 เขาคิดว่าผมมีปืนหรือเปล่าอ่ะ เอา มาดู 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 เอา มาดู เปิดให้ดูเลย เปิดดู ไม่มี ไม่มี ใจเย็น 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 แกคิดว่าผมพกปืนพกอาวุธมาหรือเปล่า ทุกคน แกขอดูนะ ไม่มี ไม่มี เออ อันนี้ เออ เก็บไว้ใช้ ไม่ใช่ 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 อ่ะ ชิบหายแล้ว ที่มันมีที่เก็บไว้ใช้ป่า เอ้ย ไว้เข้าป่า โอเค โอเค เอาไว้นี่แหละ ไม่เอา ไม่ใช้ เก็บไว้ก่อน โอเค ไม่ให้ผมเอาเข้าไปพี่ โอเค โอเค ไม่เอา ไม่เอา เก็บไว้นั่นแหละ แกไม่ไว้ใจผมนะ โอ้ อันนี้เก็บไว้นะ ป้ง ป้งในป่านู่น ไว้ ว้าว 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 ไว้ไล่พวกเสือพวกอะไรอย่างเงี้ย ไล่พวกนายพราน เล่นผมละหรือทุกอย่างทุกคนนะ แม่งเกิดความแบบไม่ไว้ใจได้ไงไม่รู้ผมก็งงนะนี่ว่าผมไม่รู้ว่าน้องเคยเล่าให้พ่อแม่เขาฟังหรือเปล่าว่าพวกผมเคยมาช่วยเหลือน้องเขาไว้อะ เมื่อกี้อันนี้ ของกูหมดเลยทีนี้ พอยังพอใจยัง ไปแล้วยัง เลยนะ ให้ผมเข้าไปตัวเปล่าทุกคน ไม่ให้ผมเอาอะไรไป ผมขอตั้งมือถือตั้งกล้องนี้ก่อนทุกคนนะครับไปคุยแกข้างในพี่ มาตั้งจุดนี้แหละ โอ้ยทำไมแกแบบระแวงผมขนาดนี้ ใจเย็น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 คนป่าใจเย็น อ๋อโอเคโอเค ให้กูนั่งนี้ ลูกอะเปิดพูดอ่ะพูดลูกอยู่ไหนอ่ะ นี่นำ อยู่บ้านเหรอโอเค อ๋อ จับไว้ขังไว้ที่บ้าน พ่อเขาบอกว่า เอาลูกเก็บไว้ที่บ้านแบบลงโทษตีนะเพราะว่าชอบหนีออกมาเที่ยวป่าแล้วก็ไม่บอกพ่อแม่นะ มากับเพื่อนเขาแล้วก็พ่อแม่เป็นห่วงเกิดการแบบว่า เหมือนว่า ทะเลาะกัน ก็เลยไม่ให้ลูกออกมาเพราะว่าอันตรายนะทุกคน มีโจรป่าที่น้องตั้มจับตัวได้ทุกคนเหมือนพ่อเขารู้พยายามห้ามแต่ลูกเขาไม่ฟังทุกคนนะ เด็กอยากรู้อยากลองนะทุกคนนะ อย่างนี้ บ้านนู้นแหละไกลเปล่า ใหญ่อะใหญ่อะรู้เลยใหญ่เลย ใหญ่อะ เขาบอกพูดไม่ได้ เออ ลิ้นดำเหรอ อ๋อเขาบอกมาให้ผมเข้าไปในบ้านเขา มันไม่ให้คนข้างนอกเข้าไปนอกจากกลุ่มเขาเองคนพวกเขาเองนะ แล้วไงต่อทีนะผมไม่อยากเจอน้องเนี่ยอันนี้ ขนมเนี่ยพี่ชมพูอังให้ลูกกินให้ลูกกินขนมพี่ชมพูอัง นู่นกลับบ้าน เอาไปให้ลูกกิน อะไรวะนั่นแหละ อ๋อมีพวกโจรป่าคนไม่รู้ใครไล่จับเด็ก ไปเป็นทาสอย่างนี้ทุกคนนะไปเป็นแบบว่า เด็กถือของเด็กถือสัมภาระให้เขาทุกคนนะ มีทุกคนเขาบอกว่ามีพวกโจรป่าประเภทนี้นะที่คอยจับเด็กเอาไปเป็นพวกเด็กหิ้วสัมภาระหิ้วของเดินป่าอย่างคนนั้นแล้วก็ให้เป็นเหมือนทาสหนึ่งคนทุกคนนะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอ๋อใช่ทุกคนนะเคยมีโจรป่าอย่างนี้ด้วย อ๋อ อย่างนี้เนี่ยให้ลูกไป ให้ลูกมาบ้านเลย ลูกเนี่ยมาบ้านผมไม่บ้านผม ได้ป่ะ โอ้เดี๋ยวผมไม่ทำอะไร พาไปเที่ยวบ้าน ไม่เอาอีก เอาไงเดี๋ยวทุกคนลูกเขาผมก็ไม่เจอเนี่ย เจนเจนเจน นี่เขาไม่ไว้ใจผมหนักมากเลยพี่บอกเลย งานนี้ลำบากแล้วเพราะว่าเขากลัวลูกเขาจะเป็นอะไรไปทุกคนนะ ผมมาเข้าใจแต่ว่าผมก็อยากให้เข้าใจผมว่าผมไม่ได้มาร้ายไม่ได้มาทำความเดือดร้อนทุกคน ผมเก็บของเข้าเป๋าแป๊บนึงเรือผมทะเลเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะขอเก็บของแป๊บนึง มาด้วยภาษาอยู่กับใจกระเพาะเออจ้าด้วย โอ้ย ไปไหนไหนเหรอไหนเหรอ อยู่ข้างใน นี่ผมก็เก็บไว้ใช้ป้องกันพวกสัตว์ร้ายในป่าแล้วก็พวกโจรป่านะ สั่งซื้อมาเพื่อใช้งานโดยตรงทุกคน บอกเลยว่า ถือว่าเราได้ ทำสิ่ง ที่คิดว่ามันสมควรจะทำทุกคนนะ นี่ โอ้ใจเย็นใจ รู้จักเปล่าทุกใหญ่อะ เออต้องไฟแช็กก็ อ๋อจะเอาเหรอ อ๋อกลัวมีเสียงได้ยินเสียงนี้เหรอ ผมได้ยินเสียงนี้ทุกคนในป่าพี่เขาว่าเป็นเสียงปืนนะผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่า ต้องมีอยู่แล้วทุกคนพวกโจรป่าที่มันยิงปืนในป่าทุกคน โอ้เก็บไว้ใช้พี่เก็บไว้ ไล่พวกโจรป่ามีไฟแช็กเปล่า มีเปล่าอ๋อมีเขามีไฟแช็กไม่มีเอานี้ก็ เขาบอกเขาขอ3-4 ลูกคน ไว้ ไล่พวกไอ้คนที่ไม่ดีทุกคนหรือว่าไปป้องกันตัวได้ทุกคน โอเคโอเค ไหน แกมันเก็บมีดคืนให้ผมนะแกจะเริ่มเข้าใจผมละ เริ่มจะอารมณ์ไม่ค่อยเกรี้ยวกราดเหมือนตอนแรกแล้ว อ๋อแกโยนเองเก็บเอง ขอบคุณครับ โอเคนี่มีดของอาจารย์เป็นของหมอผี ลุงเรื่องผีนะคนนะ โอ้โห ให้ผมไปเที่ยวบ้านได้เปล่า ไปเที่ยวบ้านเที่ยวบ้านโอ้ไม่ให้ไปจะเกลียดกันจะเกลียดกันเทีย เสีย ไม่ให้ไปเลยพี่นะ เดี๋ยวเราก็อยากจะไปเห็น อยากไปเจอน้องมากเลยเพราะว่าอยากให้ขนมมาด้วยตัวเองทุกคนนะแต่ว่า พ่อเขาไม่อนุญาตเด็ดขาดทุกคนดูจากสีหน้าแววตานะ ทำไงดี ผมขอลองขอวิธีหน่อยนะ ฮะ จะไปเรียกลูกมาเหรอดิชุนภู อะไรวะ ให้กลับไปเหรอ อ๋อให้ผมอยู่นี่ กลับไปก่อนหรือเปล่า อะไรคืออะไรวะ อ๋อเขาบอกไม่ให้มานี่ มันจะให้ลูกเขามานี่แล้วทุกคนนะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เขาบอกไปถูกเขาพูดไม่ได้ทุกคนนะเป็นใบอีกสักหาก ดีให้หูเขาไม่อื้อ มันเขายินเสียงอะไรสักอย่างดูดิพี่ ไอ้นี่กล้าอะไรกล้าอะไร กล้าอะไร อะไรวะ มันเขามีความพิเศษเรื่องหูปะสามารถได้ยินเสียงปะ แล้วเมื่อกี้ทุกคนตอนผมมาแรกอะที่ผมไปยืนดูฝั่งนู้นอะ ไม่รู้เขาเป็นอะไรวะ ไปไรบ้าอะไร เขาเป็นอะไรสักอย่างทุกคน เป็นไร มึงโจ้บ้าอะไรมึงโจ้ เฮ้ยเป็นไรวะ บ้าอะไร เฮ้ยเป็นไรเฮ้ย เป็นไรเป็นไร อะไรวะ เขามาเงียบมากนะผมมา เขาเดินมาเงียบมาก หันมาเจอเขามาแล้วอะทุกคน อะไรเขาบอกแล้ววะ อะไรอะ นกเหรอ เขาว่าเขา อะไรอะมองเห็นมันนกอะไรสักอย่างอะ เฮ้ยเขาสื่อสารกับนกได้เหรอนกไข่ทูที่เหรอ เขาว่ามีพวก ได้ยินเสียงนกบอกอะไรสักอย่างมันมีคนมาพี่ เนี่ย อะไรวะ อะไรอะไรอะไร มันแกจะเริ่มหนีเริ่มวิ่งหนีแล้ว อะไรอะไรอ๋อมีคนมามีคนมา นายพรานเหรอคนป่าเหรอเป็นที่ผมเป็นที่ผม เฮ้ยเป็นที่ผมไปแอบหรือเปล่า แอบหรือเปล่า ไปไหน เอ้า ไปไหน เอาหายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนวะ ตอนแรกแกบอกผมเหมือน มีนกมาบอกแกพวกเหยี่ยวอะบอกว่ามองมาเห็นคน เหมือนแกสื่อสารกันแบบภาษานกเลยทุกคนงงมากเลย แล้วแกบอกเหมือนจะมีใครมาสักคนหนึ่ง เหมือนคนเดินมาไงบอกทางนี้มันมีคนมาแล้วก็เป็นเหมือนพวกนายพราน เดินมา เฮ้ย แล้วหายไปไหนวะ ไวมากเลยพี่ ลุง ลุงจอ ลุงอยู่ไหนลุง ไปด้วย เอาแล้วทิ้งไว้คนเดียวแล้วไปไหนของเขาเนี่ย ลุงผมไปด้วยลุง เอ้า ผมอยากจะไปดูบ้านเขามากทุกคนไปเยี่ยมเด็กลิ้นดำแต่ไม่ได้ไปเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะให้ผมอยู่นี่นะครับแกชิ่งกลับไปเลย ไม่รู้ที่แกบอกว่ามีคนมาจริงหรือเปล่าหรือว่าแกแค่พูดเล่นเฉย แกหลอกให้ผมกลัวเฉยเปล่า หายไปเฉยเลยพี่ ลุง ลุงครับ ทิ้งกูซะงั้น อะไรวะ ทุกคนครับ ผมไม่รู้อาจจะมาเสียเที่ยวไปทุกคนนะแต่ว่าก็ถือว่าผมได้เจอน้องพ่อน้องทุกคนนะ เป็นเรื่องเดียวคือได้เจอพ่อน้องเพราะว่าแทบจะไม่เคยเจอพ่อน้องเคยเจอแค่เฮ้ยใครโยนไม้วะ เคยเจอแค่ครั้งเดียวทุกคนนะแล้วก็ไม่เจอพ่อน้องอีกเลยทุกคนนะก็ถือว่า ถึงไม่เจอน้องก็ยังดีที่ได้เจอพ่อน้องแล้วก็ได้อธิบายให้เขาใจว่าผมไม่ใช่คนไม่ดีหรือว่าคนที่มาทำร้ายลูกเขาหรือว่าคนที่จะมาจับตัวลูกเขาไปทุกคนนะเหมือนเขาค่อนข้างจะห่วงลูกเขามาก และผมรู้ว่าเชื่อว่าเขาต้องคิดว่าลูกเขามีของดีในตัวมากแน่ๆทุกคนนะ เขาต้องรู้แน่เพราะว่าดูจาก การที่เขาปกป้องลูกเขาแล้วไม่อยากให้ใครยุ่งอ่ะ ลูกเขาต้องมีอะไรดีๆในตัว ไม่งั้นลิ้นคงไม่ดำทุกคนนะและตัวพ่อเขาผมว่าก็มีของดีในตัวเหมือนกันเพราะว่า เหมือนเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงนกสื่อสารกับเขาทุกคนแล้วก็บอกว่ามีคนมามีพวกนายพรานกำลังเดินเข้ามาล่าสัตว์กันเขาเลยหนีทุกคนนะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสผมพาเพื่อนๆหรือว่าเล็กกับต้นไม้มากับผมด้วยทุกคนนะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบทุกคนนะไว้พบกันคลิปหน้ามาเยี่ยมอีกแน่นอนทุกคนแต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ทุกคนนะไปจะพบกันใหม่ทุกคน